ต้องเป่าหูก่อน เรื่องฉลาด อ้าวพนมมือนะ ทุกคนนะครับพร้อมก็ทำไม่พร้อมไม่ว่ากันนะครับ เราพูดตามธรรมเนียมเนาะ จะด่า ตอนมาขนาดตอนเช้าก็เบาที่ว่าให้พวกพระแตกหมดเป็นไงโยมทีนี้ทำงานทำไร โอ้ตาเอ้ย หนูก็กัดวัดไปกวนก็พอถูกนะ ไอ้นี่หนูก็กัดวัดไปกวนอีกโอ้เจริญพรนะหลวงพ่อ เพราะอะไร ทุกวันเนี่ยพระอาจารย์แจกโยมแจกอยู่เลย ทุกวันก็โยมไปบ้านโอ้พระก็ตาย ผมก็ให้แรงโยมนะเนี่ยมาโอ้โหมาเดือนละ จะมาทำไมอยู่ที่อย่างคนเนี้ย มาแบบแรงด่า แต่ยืมนะ เราต้องยืม เราก็รู้เอาไว้แดกก็รู้ ทำแต่บุญบุญที่หาตัวพระจะโตไม่แดก ทำได้ อะไรนะ นะทำดูผมเลย อ่ะตอนแรกเราพูดว่าครับเราดูนะ ทำ ตามตามมานะแต่ว่าทักกับภารกิจแล้วเนาะ ตั้งนโมสามจบพร้อมกัน นะ โมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามเนาะ โยทินัง
สุตินัง
วัตเมธานัง
วัตเมเตนัง
อาภาวะ
บาสาวะ
ปัญญาวหัง
ปะยาวหัง
ทานัง
อิทานัง
โห ตุ
โหตุ
อิมานิ
อิมานิ
มยังพันเต
มยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัพปริวารานิ
สัปปะริวาลานิ
ภิกขุสังฆะ
วิสุสังคสะ
โอโนตุยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
วิสุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัพปริวารานิ
สัปปะริวาลานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิกันหาตุ
อัมหากัง
กัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ผู้สงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
พระไตรปิฎก
พระไตรจีวร
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
ปัจจัยสี่
ปัจจัยสี่
เพื่อถวายสังฆทาน
เพื่อถวายสังฆทาน
เครื่องอุปโภค
เครื่องอุปโภค
เครื่องบริโภค
เครื่องบริโภค
พร้อมทั้งของบ ริวาร
พร้อมของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อแผ่เมตตา
เพื่อแผ่เมตตา
ถวายแด่
ถวายแด่
เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
เทพเทวา
เทพเทวา
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
อุทิศให้
อุทิศให้
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
ศัตรูหมู่ร้าย
ศัตรูหมู่ร้าย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรบริวาร
บุตรบริวาร
พระชัยมงคล
พระชัยรักมงคล
เจ้ากรุงพาลี
เจ้าคุณภัย
เจ้าของที่
เจ้าของที่
เจ้าของทาง
เจ้าของทาง
เจ้าของทุ่ง
เจ้าของทุ่ง
เจ้าของท่า
เจ้าของข้า
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
ผีเล่าผีเรือน
ผีเย่าสีเรือน
แม่ยานาง
แม่ย่านาง
นายทวารบางประตู
นายพยานบานประตู
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเวรชะตา
เจ้าเวรตา
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัพพะวิญญาณทั้งหลาย
สภาพวิญญาณทั้งหลาย
ที่รู้จักก็ดี
ที่รู้จักก็ดี
ไม่รู้จักก็ดี
ไม่รู้จักก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ในชีวิตของข้าพเจ้า
ในชีวิตของข้าพเจ้า
ในอดีตชาติ
ในอดีตชาติ
ปัจจุบันชาติ
ปัจจุบันชาติ
อนาคตชาติ
อนาคตชาติ
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงมารับ
จงมารับ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญ
ได้บำเพ็ญ
ในวันนี้
ในวันนี้
แม้มีสิ่งหนึ่งประการใด
แม้นมีสิ่งหนึ่งประการใด
ขาดตกบกพร่อง
ขาดตกบกพร่อง
ล่วงเกินท่านทั้งหลาย
ล่วงเกินท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงมา
จงมา
อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า
อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้สบประมาท
ได้สบประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ด้วยกาย
ด้วยกาย
วาจา
วาจา
ใจ
ใจ
ต่อพระพุทธเจ้า
ต่อพระพุทธเจ้า
ต่อพระธรรมเจ้า
ต่อพระธรรมเจ้า
ต่อพระสงฆ์เจ้า
ต่อพระสงฆ์เจ้า
ต่อเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
ต่อเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
ต่อพ่อแม่
ต่อพ่อแม่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เทพเทวดาทั้งหลาย
เทพเทวดาทั้งหลาย
มนุษย์ทั้งหลาย
มนุษย์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัพพะวิญญาณทั้งหลาย
กับพระวิญญาณทั้งหลาย
จงมา
จงมา
อนุโม ทนาบุญ
อนุโมทนาบุญ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้กันและกัน
ให้กันและกัน
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ผลบุญและอานิสงส์ ที่ข้าพเจ้า
อานิสงส์ ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำจงนำมาส่งเสริม
ได้กระทำ จงมาส่งเสริม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
บุตรบริวารข้าพเจ้า
บริวารของข้าพเจ้า
กิจการงานของข้าพเจ้า
กิจการงานของข้าพเจ้า
ที่อยู่ที่อาศัยข้าพเจ้า
ที่อยู่ที่อาศัยของข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความสุข
จงมีความเจริญ
มีความเจริญ
ด้วยอายุวันนะ
ด้วยอายุวันนะ
สุขะพละ
สุขภละ
เคราะห์หมดโศก
หมดเคราะห์หมดโศก
หมดโรคหมดภัย
หมดโรคหมดภัย
หมดวัตเนียจังไร
หมดเหตุจังไร
ทุกทิวาราตรี
ทุกทิวาราตรี
กาล นานเธอ
กาลนานเธอญ